หายใจแล้วเหม็น เหม็นคาว คืออะไรครับโอ้อย่างนี้นะเหม็นคาวนะเหม็นคาวนะเหม็นคาวนะแก้เหม็นคาวได้นะครับฟังให้ดีนะครับ เอาน้ำหยอดเข้าไปนะโอเคนะคุณคุณแม่คาวนะครับ ฟังให้ดีนะคุณแม่คาวนะครับนี่เฉพาะเจาะจง คือมันเหม็นจมูก นะเวลาหายใจออกก็มันเหม็นคาวเหม็นคาวตัวเองเนี่ยอยากจะอ้วกอยากจะอาเจียนตัวเองโอเคไหมครับ อืมนี่คำว่าเหม็นคาว ง่ายมากๆนะครับน้ำครับหยดสองหยดใส่เข้าไป กลืดเข้าไปแล้วก็บ้วนทิ้ง เพราะว่ามันเข้าจมูกจะออกปาก เหมือนกับ นี่ นี่หยดสองหยดเข้าไป โอเคไหม ใช้คำว่าน้ำล้างจมูกถ้าไปหาเขานะฮะเขาจะให้เป็นน้ำเกลือหยอดจมูกนะ เขาก็คือนู่นนะ คุณมดทั้งปวงนั่นนะครับ โอเคนะนี่คือเขา มาเราเอาน้ำธรรมดานี่นะครับใส่เข้าไปหยดสองหยด นะนะนะ กึดเข้าไป แล้วก็ ออกทางปากเข้าจมูกออกปากมันจะเป็นลักษณะของการล้างโอเคไหมครับทำไปเดี๋ยวนี้รู้เดี๋ยวนี้แล้วก็หายเดี๋ยวนี้ด้วยครับเหม็นคาวตัวเองเนี่ยครับโอเคนะเอาแล้วก็หวังว่าคุณแม็กเง่ารวมทั้งหลายท่านที่มีปัญหาเดียวกัน ทำเดี๋ยวนี้รู้เดี๋ยวนี้ ถ้าจะมาการใดอย่าลืมส่งข่าวมาให้ลุงแซบ โอเคนะเอาแค่ข่าวสารมาพิมพ์มาบอกให้ลุงแซบแค่นั้นก็พอ นะครับผมจบข่าวครับ